โหนี่คาบเบ้าเดิมๆร้อยสองปี
ถูกใจแฟนเพจสันขวานเลยครับวันนี้
อ่าประทับใจสุดของวันนี้คือเหรียญนี้ โอ้โห
เหรียญเหรียญอะไรครับเหรียญเพราะอะไรครับ
เรียนหลวงพ่ออะไรครับพี่พี่
เนี่ยพี่นาทุบอกว่าพอ พอยอดสูง
อ่า พอยอดสูงไหมครับพี่ณัฐวุฒิพอยอดอ่า หลายแสนอ่า
ต้องบอกว่า
สวยนะเหรียญนี้สวยที่สุดที่
เหรียญล่าสุดที่ผมแบ่งไปเนี่ย เมื่อประมาณ ห้าปีที่แล้วสองแสนกว่า
อืม หาไม่เจอแล้วครับเหรียญพอยอดรุ่นนี้หายากมากครับเหรียญ
เอาว่าขนาดที่ผมเก็บไว้ในบ้านอะ ยังไม่สวยเท่าเหรียญเนี้ย
สวยมากๆเลยครับพี่หัดนครปฐมอ่า
ต้องต้องต้องเปลี่ยนกันแล้วมั้งเอาสัตลับอีกอันออกมา
อือ แบงแบงแบงอ่า เหรียญหายากครับพี่เกษมสุดๆครับพอยอดสูงวัดใหญ่อ่างทอง
ขนาดที่ผมเก็บไว้อะ แล้วไม่เคยหยิบออกมาคิดจะแบ่งเลยนะ
อืม อาจารย์เคยเล่าประสบการณ์ให้คนไปทำงานใหญ่ครับเหรียญนี
ค้รับเหรียญนี้สร้างในปีสองสี่หกห้า
หกห้า
ใช่ โดยพระองค์เจ้านิพันธ์ภานุพงศ์ เป็นผู้ออกทุนในการจัดสร้าง
เออ
นะครับ พ่อยอดนี่คืออาจารย์ของหลวงปู่เทียนวัดป่าไก่นะครับ นี่
ข้างเลื่อยใช่ไหมลูกพี่
ข้างเลื่อย
อ่าเป็นข้างเลื่อยครับพี่ เหรียญหายากทำปั๊มและเหรียญหล่อเลย เจอสภาพนี้ก็ดีใจแล้วครับเหรียญร้อยปี
ต้องบอกว่าสภาพสวยแบบเต็มๆไม่ได้ใช้เลยเนี่ยมีอยู่เหรียญเดียว
อยู่ใคร
อยู่กับคนราชบุรีเจ้าของร้านทำผม
อ๋อไม่ขายด้วย
ไม่ขาย พี่เขาชื่อยอดเหมือนกัน
หรอ
ใช่
โอ้โห
นี่ฮะ
ทำผมร้านตัดผมอ่ะ
ต้องบอกว่า เหรียญหลวงพ่อย่อสูงซึ่งสวยกว่าเหรียญที่ผมมีอ่ะคุณคิดดิ
สุดจริง
เหรียญท่านจะถูกแขวนใช้ทั้งหมด ท่านเป็นอาจารย์หลวงปู่เทียนวัดป่าไก่นะเหรียญปู่เทียนที่ว่าแพงๆอ่ะคือลูกศิษย์พระยอด
โอ้โหพี่มีนบอกจัดจัดจัด
นะห้าปีแล้วนะ ห้าปีแล้ว
ผมติดตามอาจารย์มาก็หลายปีอาจารย์เจอไม่กี่เหรียญหรอกครับเพราะไม่ไม่เคยเห็นแบ่งเลย
แล้วทุกเหรียญสภาพจะสึกหมด
อืม อือหือ
วันนี้ได้เหรียญนี้มา
ใครทำงานใหญ่ต้องแผนพอยอดสูงอาจารย์เคยกล่าวไว้ แบบนี้ผมก็ว่าหลักแสนแล้วครับหาของไม่เจอแน่นอน
ที่วัดเนี้ยจะมีโบสถ์ที่กรมศิลปากรดูแลอยู่ นะฮะ
อืม
ท่านเป็นเชื้อพระวงศ์ นี่ นะของพระเจ้านันทเสนเจ้าเมืองเวียงจันทร์
หลวงพ่อยอดสูงเนี่ย
ใช่
โอ้โหเพิ่งรู้เลย
นะเงินที่สร้างโบสถ์ ของวัดใหญ่อ่างทอง นะคือเงินของ นะ เจ้าเมืองเวียงจันทร์
อืม
ดังนั้นพระลาว ในลุ่มน้ำแม่กลองราชบุรี ให้การเคารพในตัวหลวงพ่อยอดมาก
ต้องมาคืนกับทัน
อ่าปู่เทียนวัดโบสถ์เนี่ย
อืม อ่า
อาปู่เทียนวัดป่าไก่เนี่ยได้เข้าวังเพราะพ่อยอด
อืม
ให้ไปแทนพ่อฟักเพราะพ่อฟักมรณภาพก่อน
อืม
ปู่เทียนเนี่ย ได้เอากวางสองตัว ไปถวาย ให้กับหลวงพ่อยอดที่เป็นอาจารย์ กวางเนี่ยเวลามันออกลูกมันจะรักลูกกันมากนะ
อ่า
อ่าแต่กวางเนี่ย มาคลอดลูกไว้สองตัว แล้วทิ้งลูกไว้
อืม
ที่วัดป่าไก่
อืม
อ่านะครับ ปู่เทียนเนี่ยก็เลยเอากวางไปถวายพ่อยอด แล้วรู้ไหมครับว่ากวางสองตัวเนี้ย คนต้องจะมาขโมยมันเป็นกวางที่มีสีเหลืองเหมือนทอง
โอ้กวางพิเศษ
อ่ามันเป็นกวางที่มีสีเหลืองเหมือนทอง
อ่า ช้างก็ช้างเผือกอ่ะ
อ่าตัวหนึ่งเนี่ยเป็นสีเหลืองเหมือนทอง
อืม
ตัวหนึ่งเนี่ยผิวสีขาวเหมือนเงิน
โอ้แปลกนะพี่นะ
อ่า
เออ
เขาเลยเรียกไอ้กวางคุณเรียกว่ากวางเงินกวางทองคุณไปหาอ่านประวัติ นะครับ จนคนที่อยากจะได้กวางคู่เนี้ยไปเลี้ยงเขาว่ามันเป็นกวางพิเศษพิเศษเหมือนช้างเผือกอ่ะ ก็ให้คนมาขโมยขโมยเป็นหลายๆสิบครั้ง
อืม
คือขโมยไม่ได้
อืม
เพราะยอดเนี่ยท่านเสกของท่านใส่ของไว้ นะ จนมีครั้งหนึ่งที่เป็นเรื่องเล่าถูกบันทึกก็คือว่า โจรเนี่ยถูกหลอกมา
อืม
ว่าให้มาขโมยกวางที ก็ให้ชาวบ้านที่เป็นโจรแถวเนี้ยนำทาง อ่าก็ปรากฏว่าเดินเนี่ย จนจะจนได้ยินเสียงไก่ขันน่ะ
อืม
ก็ยังไม่ถึงวัดยอดสูง ก็ยังไม่ถึงวัดใหญ่อ่างทอง
อืม อืม
สุดท้ายเนี่ย ไอ้คนนำทางเลยถามว่าไปขโมยกวาง ที่ไหน
อืม
อ่าไอ้คนนั้นจึงบอกว่า นะ ขโมยกวาง หลวงพ่อยอด
อืม
ไอ้คนนำทางบอกนะกลับได้แล้ว
อืม
ก็เดินหลงอยู่นั่นน่ะ เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ถูกกล่าวขานมาในโบสถ์ ของวัดใหญ่อ่างทองบนหน้าบันโบสถ์จึงเป็นรูปกวางคู่
อ๋อ
คล้ายๆกวางในเสมาธรรมจักร
อ่า อ๋อนึกออกแล้วพี่นึกออกแล้วโอ้โห
เนี่ยฮะ ดังนั้น เหรียญของหลวงพ่อยอดเนี่ย ตอนที่หลวงปู่เทียนป่าไก่อ่ะ ท่านถ่ายรูปเนี่ย เขาให้ยกขวานออก ท่านบอกว่า อยากยกก็ยกออกเองเลยโยมก็ไปยกขวานท่านไม่ขึ้น
อืม
อ่านั่นน่ะจึงเกิดเป็นที่ประจักษ์ว่าความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน อ่าก็เลยถ่ายรูปท่านคู่กับขวานของท่านท่านก็ยกดังนั้นได้ปกติ แล้วท่านก็ทำการรักษา นะลูกของเจ้าฟ้าพนุรังสีคือเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยให้เดินได้
อืม
ลูกชายคนโตของเจ้าฟ้ากุ้งก็คือพระองค์เจ้านิพพันธ์ภานุพงศ์เนี่ย จึงมาสร้างเหรียญให้
อืม
อ่าซึ่ง ต่อจากเจ้าฟ้าพนุรังสีเนี่ย คนที่ดูแลทหารราชบุรีต่อก็คือเจ้าฟ้านิพันธ์ภานุพงศ์
อ๋อ
ซึ่งเป็นโอรสคนโต
อ้าว
นั่นน่ะก็สร้างเหรียญให้ปู่เทียน
อืม
อ่าปู่เทียนบอกว่าถ้าสร้างให้ ฉันเนี่ยต้องสร้างให้อาจารย์ฉันก่อนด้วย
อืม
ก็เลยสร้างเหรียญให้พ่อยอด นี่เหรียญนี้ขึ้นมา เนี่ยแหละครับในปีถัดมาคือหกห้าแต่ในตามความจริงอ่ะ อาจจะสั่งสร้างพร้อมกันแต่การสร้างเหรียญหนึ่งเหรียญในอดีตต้องใช้เวลาแรมปี
ใช่ หายากไม่แพ้พ่อเทียน
เนี่ยแหละครับก็เคยมีน้องคนหนึ่ง นี่ นะ เพิ่งจะเรียนจบเลย
อืม
พ่อมีธุรกิจ นะธุรกิจแรกเลยให้ไปเจรจางานสองร้อยกว่าล้าน
โอ้
ก็มาหาผมพี่โอ๊ต เนี่ยขอของดีหน่อย ผมก็บอกว่าอ่ะ ให้ยืมนะ อ่าเพราะว่าหาไม่ได้แล้วให้ยืมแล้วกัน นี่ซึ่งตอนนั้นน่ะเหรียญพระยอดเนี่ยก็น่าจะประมาณเหรียญละแสน
อืม
ไม่ถึงแสนด้วยแปดหมื่นแสน ไปกับกะลาพ่อกิ่ง กะลาพ่อกิ่งแล้วก็ไม่กี่หมื่น
อืม
สุดท้ายปุ๊บอะเขาบอกพี่ผมขอเถอะ ก็ให้เงินผมไว้สองแสนห้า
โอ้โห
ก็บอกว่าเพราะว่าผมอะดีลงานสองร้อยกว่าล้านได้
โอ้โห สุดจริง
จึงบอกว่าการทำอะไรใหญ่ๆโตๆ
อืม
คนที่แขวนเหรียญพระยอดประสบความสำเร็จแม้กระทั่งร้านตัดผมในประเทศเนี่ยในราชบุรีมีเยอะแยะนะ ร้านเดียวเลยที่อยู่ยงคงกระพัน
อืม
ลูกค้าจนอภิมหารวย
อืม
เนี่ย ใช้พระยอด
โอ้โห สุดจริง อ๋อ ร้านนี้
นะครับ
ดีใช่ไหมพี่
นี่
ใครทำงานใหญ่ต้องประมูลเหรียญนี้แล้วสองนาทีพี่พีละพัน
คือว่าห้าปีที่แล้วเนี่ย สองแสนห้าสองแสนหกแย่งกัน จนปัจจุบันไม่มีเหรียญให้เห็น
โอ้โหเหรียญเก่ารุ่นนี้หายากครับ
เอาว่ากระไหล่ทองเหรียญนั้นอ่ะผมกล้าซื้อเหรียญละห้าแสนเอา
อืม แต่งมา
เหรียญนั้นอ่ะ
อืม
ถ้าขายผมซื้อห้าแสน เพราะว่าโอ้โห หาหาสวยไม่มีเลย
โอ้โหหลายแสนเลยครับสวยๆ แสนห้ามีแน่พี่คณาทิพย์ปิดเจ็ดหมื่นอ่า
ยังไม่ได้ครึ่งเหรียญ
สภาพนี้
ก็ก็ขนาดว่าสวยกว่าที่ผมมีอ่ะ
อืม อืม
และที่สำคัญเหรียญที่มีความต้องการแต่ไม่มีเหรียญ ให้ ในวงการได้แลกเปลี่ยนกัน ถ้าผมแบ่งปันรายการนี้วันนี้ต้องเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของช่องพระเครื่องสันขวาน
ขอหัวใจรัวๆครับพี่พี่
แล้วผมก็ต้องเขียนราคาใส่มือรายการนี้
พี่ณัฐวุฒิส่งดาวหนึ่งร้อยดวง
ขอบคุณครับพี่ณัฐวุฒิ
มาแล้วครับเปิดแรกห้าหมื่นแปดพันบาท เวลาเดินแล้ว มาที่หกหมื่นบาทมาที่เจ็ดหมื่นบาทมาที่แปดหมื่นบาทที่พี่มีนนะครับราคาสุดท้าย มาที่แปดหมื่นห้าพันบาทที่พี่ อานิคมมาที่พี่อานิคมแปดหมื่นห้าพันบาทมาที่เก้าหมื่นบาทที่พี่ฤทธิ์ที่ลงเฟื่องครับราคาสุดท้ายอยู่ที่พี่ฤทธิ์ที่ลงเฟื่องแล้วเหนือเหรียญร้อยปี
ต้องบอกว่านี่คือไม่รู้อีกกี่ปีจึงมีเหรียญเนี้ยออกมาให้เห็นในวงการครับ
มาที่เก้าหมื่นบาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้ นะ ผมยังปลื้มใจ นะครับคือต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ไม่สถิตินี่
ยกให้เป็น
มีคนรออยากจะได้เหรียญพ่อยอด มากแต่ไม่มีเหรียญออกมาเลย
ยกให้เป็นเบญจภาคีราชบุรีได้เลยครับเหรียญนี้
ได้เลย
อยู่ที่ เก้าหมื่น บาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทมาที่ เก้าหมื่นสองพัน บาทมาที่ เก้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ เก้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับราคาสุดท้ายครับ
สิบวิสุดท้ายน้ำลายเจ้าแบงค์หมดแน่ถ้าเหรียญนี้ราคาตอนนี้นะ
โอ้ยพี่ แสนห้าสบายสบายครับเหรียญนี้
ไม่เกี่ยวกับราคาเหรียญนี้ประเมินเป็นราคาไม่ได้
อยู่ โอ้พี่ทรงคุณค่าอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับราคาสุดท้ายหายากกว่าเหรียญล่อเป็นสิบเท่า
อายุร้อยสองปี
มาที่ เก้าหมื่นสองพันห้าร้อย มาที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับราคาสุดท้าย
เอาว่าสวยกว่าเหรียญที่ผมมีอ่ะคิดเอาแล้วกัน
อยู่ที่เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับเอาระโวยเอาระวามาที่ เก้าหมื่นหกพัน บาทแล้ว มาที่ เก้าหมื่นหกพัน บาทครับมาที่ เก้าหมื่นหกพันแปดร้อย ที่พี่ณัฐวุฒิมาที่พี่ณัฐวุฒิ เก้าหมื่นหกพันแปดร้อย เก้าหกห้าไม่ทันอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันหกร้อย มาที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท
ใส่ให้เลยแสนไป
มาที่เก้าหมื่นเจ็ดพัน โอ้ยปิดไปที่พี่ณัฐวุฒินะครับ
แสนแปดพันใช่ไหม
เก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยบาทถ้วนแล้วนับราคาแรกให้เลยพี่โอ้โห
นับราคาแรกให้
อ่ารัวมาก อือหือ
นะครับ
พี่เคยรับบุรีด้วยพี่ณัฐวุฒิ
พี่ณัฐวุฒิ
อื้อหือ
ขอ ไม่ต้องใส่แสนแปดพันหรอก จริงๆขอแสนหนึ่งพัน ทุนแสนเดียว กำไรพันหนึ่ง
ครับอาจารย์
ดูตัวเลขที่ผมเขียนในมือนะ
อืม
นะเพราะว่าเหรียญเนี้ย ผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเหรียญสองแสนห้าที่อยู่ที่พี่เล็กมังกรทองอ่ะ
อืม
สวยมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้เพราะห้าปีแล้ว
อืม หัวใจสุดๆอปิดแสนหนึ่งพันพี่ณัฐวุฒิ
ครับ ผมจำไม่ได้ด้วยว่าเหรียญสองแสนห้าที่อยู่ที่พี่รักจันทร์อ่ะ สวยกว่านี้หรือสวยน้อยกว่านี้แต่จำได้ว่า กระไหลทองและลำไรลำไร
เดี๋ยวแปลกนะอยู่กับเศรษฐีหมด
อยู่กับเศรษฐีหมด
อืม
แล้วใครที่ได้มีเหรียญนี้ครอบครองนะ
โอ้โหหัวใจสุดๆครับหากันให้ควักเลยหลวงพ่ออะไรครับเพิ่งเข้ามานะ
เอาว่าหลายหลายคนไม่รู้ด้วยอันนี้เหรียญหลวงพ่อยอดสูงวัดใหญ่อ่างทอง
ขอเลี่ยมทองด้วยครับอีกองค์
ขอได้แต่ให้ไม่ได้
โอ้โห
จริงๆขอได้แต่ให้ไม่ได้ ถามว่าทำไมให้ไม่ได้ คือ ผมไม่มีไม่ได้
อืม ไม่ได้เลยนะพี่
อ่าผมไม่มีไม่ได้
จะไปหาที่ไหนอีกเหรียญ หายากจริงครับพอยอดสูงชั่วโมงนี้
เอาว่าไม่ต้องชั่วโมงนี้หรอกครับ
หายากมานานแล้วพี่
ภาษาที่พิมพ์อยู่เนี่ยเป็นภาษาของเพื่อนๆที่เพิ่งเล่นพระ
ใช่
ผมบอกเลยว่าเหรียญหลวงพ่อย่อเนี่ยห้าผมยังจำไม่ได้เลยว่าสองแสนกว่าล่าสุดที่ผมแบ่งไปอ่ะสวยมากกว่านี้หรือเท่านี้หรือน้อยกว่านี้
ผมเดินสนามยังไม่เจอแม่บ้านมือนะครับหายากสุดๆยินดีด้วยครับพี่ณัฐวุฒิอ่าอีกเหรียญด้วยครับพี่อานิคม
และเป็นเหรียญที่ไม่มีเก๊ด้วย เพราะหาสวยไปถอดไม่ได้
แฟนกันหมด โอ้โห อยากได้อีกเหรียญ ผมเดินสนามมายังไม่เคยเจอเลยครับเหรียญรุ่นนี้
นี่
ศึกทุกเหรียญครับเท่าที่เห็นจริงครับพี่ณัฐวุฒิ
อ่า อันนี้เป็นเหรียญหล่อ แล้วสภาพสวย
โอ้โห สวยจริง
อ่าอันนี้เป็นเหรียญหล่อแล้วสภาพสวย
งามจริงครับองค์นี้
สองสี่หกห้าแล้ว ผิวเดิมๆ
อืม ประมูลครับพระหล่อราชบุรี
ต้องบอกว่า ภาพผิวเดิมแบบเนี้ย ส่วนมากจะเจอใช้จนสึกหมด เหรียญมะยอดเนี่ยเป็นเหรียญที่ถูกแขวนใช้จนสึกหมด นี่ รอหูปิ้ง หูเนี่ยมาต่อติดทีหลัง ก็เหมือนพระเงินบางคลานเหมือนพระห้องช่องลม
สองนาทีมาสิพี่ชลันทร
โหนี่คาบเบ้าเดิมๆร้อยสองปี
ถูกใจแฟนเพจสันขวานเลยครับวันนี้
อ่ะนี่
นี่แหละครับที่ผมต้องเข้ามาดูอาจารย์ทุกวันมีความสุขที่ได้เห็นพายักษ์หายากๆแบบนี้
ขอบคุณครับนี่เป็นตำนานอีกหนึ่งวันของนะไลฟ์สันขวาวันนี้คือ มีเหรียญหลวงพ่อยอด นะวัดใหญ่อ่างทองทั้งปั๊มและรอ อย่างนี้คือ คนที่มีสตางค์อะรอว่าเมื่อไหร่จะมีพระแบบนี้ผ่านมาให้ นะ ได้เก็บกัน
มาที่สามหมื่นบาทนะครับ
นะมัน
มาที่สามหมื่นหนึ่งพันบาทมาที่สามหมื่นห้าพันบาทมาที่สี่หมื่นบาทครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่าพระแบบนี้ พระองค์เดียว ก็จะมีเจ้าของได้คนเดียว นี่ ความสวยของเหรียญนี้
อยู่ที่สี่หมื่นบาทนะครับราคาสุดท้าย
อันนี้ยังราคาเดียวกับเหรียญพ่อแทน
องค์นี้ต้องเชียร์พี่ๆบ้างพี่ณัฐวุฒิ
อ่า อันนี้ยังราคาเดียวกับเหรียญพ่อแทน อันนี้ยังราคาเดียวยังถูกกว่าเหรียญปู่หลิวเหรียญพ่อกวยเอา เผลอๆเนี่ยราคาใส่อยู่นี่ราคาเดียวกับเหรียญพ่องาเลย
อยู่ที่สี่หมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่สี่หมื่นหนึ่งพันบาทมาที่สี่หมื่นสามพันบาทแล้วมาที่สี่หมื่นสามพันบาทครับราคาสุดท้ายเอาไปคู่กันเหมาะเลยของต้องมีพี่ณรงค์ชัยโอ้โหพี่
แล้วผิวเดิมๆแบบนี้คือ มันไม่มีโอกาสได้เจอเหรียญพ่อยอดอายุร้อยสองปีที่ผิวแบบนี้ครับ
ฟอร์มแชมป์มาที่สี่หมื่นห้าพันบาทมาที่สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยโอ้พี่ณัฐวุฒิอยู่ที่สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยสี่ห้าไม่ทันมาที่สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยมาที่สี่หมื่นเจ็ดพันบาทที่พี่จรัญนมาที่สี่หมื่นเจ็ดพันบาทที่พี่จรัญนมาที่สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยที่พี่ณัฐวุฒิครับราคาสุดท้ายอยู่ที่พี่ณัฐวุฒินะครับสี่หมื่นแปดพันแปดร้อยบาทมาที่โอ้ยพี่ใส่ราคาดูไม่ทันแล้วตาลายแล้วอยู่ที่สี่หมื่นแปดพันแปดร้อยนะครับ
ต้องบอกว่า ถ้าสับร้อยเมตรแบบนี้นะนักวิ่งไม้สุดท้ายสี่คูณร้อยต้องยกให้พี่ณัฐวุฒิครับ
มาที่สี่หมื่นเก้าพันบาทมาที่ห้าหมื่นแปดร้อยปิด ไปแล้
ตำนานในค่ำคืนนี้พี่ณัฐวุฒิคือทั้งปั๊มและหล่อของหลวงพ่อยอด
ว โอ้โห
ชีวิตของพี่จะไม่มีวันตกต่ำเลยจริงๆถ้าอาราธนาเหรียญนี้ถึงไม่แขวนเอาไว้คู่กันในบ้านนะ ผมเป็นเหรียญที่เหมาะกับการที่ทำงานดิวงานอะไรใหญ่ๆโตๆไม่เชื่อถ้าดิวงานใหญ่ๆลองแขวนไปนะครับนี่วางอยู่หน้าจอแทบไม่อยากจะออกไปไหนเลย
สวย
นะครับ
องค์ปิตาที่มีช่อที่ไหน อันนี้มีวง
ถ้าถามว่าที่ไหน นี่
โอ้โห พี่นาตาวุฒิหัวเราะ โอ้โห
นะฮะซึ่งเอกลักษณ์ของการนะทำพระปิดตา องค์นี้ อ่า
เท่าไหร่ครับองค์นี้
มีองค์เดียวแล้วครับ พอปั้นทีละองค์
อืม
นี่ ยันนะมะพะทะ ตัวนี้
วัดทองไหมครับ
ผมบอกเลยนะ ถูกต้องที่สุดคือยันเนี้ยคือยันวัดทอง นะครับแล้วพิมพ์ที่แบบว่า ให้มีขา ยืนสูงแล้วเนี่ย ปั้นอุณาโลม
อืม
เนี่ย ปั้นศูนย์ยางติดที่หน้าแข้งแล้วยืนแบบนี้ เนื้อเดียวกับเจ้ามาสามปื้มไหม
อืม อือ
อันเนี้ยมีองค์เดียวไม่ได้แบ่งไม่ได้ขาย
ดีมินเต็ดสุดครับเนื้อนี
ต้องเอามาให้ดูให้รู้จักกัน้ไว้
เนื้อเดียวกับเจ้ามาเลยเพราะทับวัดทองแน่องค์นี้
อ่าไม่ได้แบ่งไม่ได้ขายต้องเอามาให้รู้จักกันไว้
งานปั้นหุ่นเทียนทีละองค์
อ่ะ
โอ้โห
รายการสุดท้ายของวันนี้ดีฝ่า
อ่ามาแล้วจ้ะ
แล้วรู้ไหมว่าอะไรที่หายากสุดๆของเมืองแม่กลอง
บอกนี้อ่า
อ่ะขอบคุณครับ
คุณตูด นายใหญ่ ขี้คนเหรอ อ่าอยากได้ครับอาจารย์โอ้โหมาแล้วพ่อแก้ว
เอางี้นะใครมีพระแบบในมือผมนะ ฟังผมดีๆนะ ตะกั่วแบบนี้คือตะกั่วร้อยกว่าปี อ่าใครมีพระแบบในมือผมเนี่ย ผมสตาร์ทซื้อให้ที่องค์ละแปดหมื่น อันนี้ไม่ได้พูด เพราะว่าอยากจะขายเกินแปดหมื่น
อืม
นี่ปีนึงจะไม่ขายด้วยองค์นี้ ผมเอาว่าหลายคนไม่รู้หลวงพ่ออะไร บันทึกในประวัติศาสตร์กันมาว่า เจอก่อนหน้านี้องค์เดียว
อืม
ถามว่าหลวงพ่ออะไรอ่ะผมเอาว่าไม่มีใครรู้หรอก ถ้าจะรู้ได้เนี่ยต้องเป็นคนที่ เคย เห็นของ และเคยเห็นเขาคุยกันตรงนั้นว่าหลวงพ่ออะไร
ยากจักอันนี้
เอกลักษณ์พิมพ์แขนปิดตาเหมือนปู่ยิ้มหนองบัวไหม
เหมือน
อ่าเอกลักษณ์พิมพ์แขนเหมือนปิดตาปู่ยิ้มหนองบัว
แข้งหมอนแข้งซ้อนอืม
อ่าแต่นี่ไม่ใช่ปู่ยิ้ม แคปหน้าจอกันไว้นะครับ ขอพบหน้าเดี๋ยวดูให้พี่อ่านี่
โอ้โห
เดี๋ยวจัด meeting กันสักวัน เขาเรียกว่า meeting กินกระเพาะปลา
กินกระเพาะปลา ที่ไหนครับอาจารย์ขอเป็นความรู้
ปิดตาอาจารย์หลวงปู่ไข่วัด เชิงเลน
อาจารย์ผู้ใคร
ปิดตาอาจารย์หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน
โอเคมั้ย ไม่ใช่ วัดสิงห์ปูเอี่ยมปากลัด
ถูกอันนี้คือพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดปากลัด ปิดตาเนื้อตะกั่วหลวงปู่เอี่ยมวัดปากลัด นี่ อาจารย์พ่อคงบางกระพร้อม
อืม อือ
อาจารย์หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน
ทรงคุณค่าครับ
นี่เนี่ยพิมพ์กันมาสารพัด
อืม มามา
มาเอาหนูจั่ว นี่ นี่ครับหลวงปู่เอี่ยมวัดปากลัด
ปูเอี่ยมปากลัดพี่พิวานอ่าแบ่งไหมครับอาจารย์องค์นี
ไม่ได้แบ่ง
้
อ่า
หายากจริงครับ ปรมาจารย์เลยครับปูเอี่ยมปากลัดอ่า เรียกพระใบหอกปะครับพี่อนิจจัง
คือเขาเรียกปิดตาปู่เอี่ยม ซึ่งเขาบอกอ่าง่ายนะมีบันทึกกันไว้เนี่ย ใน สารานุกรม
ไม่กอง
นี่ ก็เขาบอกว่ามีองค์ในเนี้ย แล้วก็องค์เนี้ย เนี่ย ต้องบอกว่าอันนี้ ต้องให้แฟนเพจสันขวานรับรู้สิ่งที่ Amazing